สวัสดีค่ะพบกับรายการ
สวัสดีค่ะ สองแม่แชร์ประกัน
แชร์ประกัน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง แอล จี บี ที คิว อีกแล้ว
หลายคนอาจสงสัยว่าเอ่อ trans woman หรือว่า trans men อย่างเงี้ย คนที่ผ่าตัดข้ามเพศแปลงเพศเนี่ยสามารถทำประกันได้ไหม
อือฮึ อือฮึ หมายถึงว่าตัดอวัยวะเพศออกไปแล้ว
หรือว่าเติมอวัยวะเพศเข้ามา
อือฮึ อ
อื
ื
มแบบจากหญิงเป็นชายจากชายเป็นหญิงอย่างเงี้ยจะสามารถทำประกันสุขภาพได้ไหม
ม แต่บริษัทเรารับเนอะไม่ว่าจะแปลง่เป็นชายเป็นหญิงหรือหญิงเป็นชายเรารับหมด
ใช ทีเนี้ยจะรับคุ้มครองทั้งหมดหรือไม่เนี่ย ก็ต้องดูเรื่องของสุขภาพ
อืม
อื่นๆเป็นส่วนประกอบใช่
ไม่ได้เกี่ยวกับไม่ได้เกี่ยวกับเพศสภาพเนอะถ้าสมมุติว่าสุขภาพ
ใช่
standard ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คุ้มครองหมด
ใช่ ถึงแม้จะเคยผ่าตัดแปลงเพศมาก็ตาม
ถ้าทำนมมารับไปแม่
รับค่ะ
เนอะแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเนื้องอกเป็นอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งแต่แค่ทำนมมาเฉยๆเราไม่ได้ติดอะไร
ใช่หรือ ใช่ หรือว่า ทำนมแปลงเพศมา แต่ว่าอ่ะคุณมีปัญหาสุขภาพ เช่น เป็นโรคไต เป็นโรคความดันเบาหวานเนี้ย
ก็เว้นส่วนนั้นไป
อ่า อาจจะไม่รับก็ได้
อืมสบายใจได้นะคะสำหรับใครที่แปลงเพศมาแล้ว หรือกำลังจะไปแปลงเพศกลัวว่าเดี๋ยวจะทำประกันไม่ได้
อ่า เอาเป็นว่าลูก
สองสองแม่รับประกันว่าทำได้แน่นอนค่ะ
ลูกสาวก็สามารถสมัครเข้ามาได้เลยค่ะ
หรือว่าจะเป็นคุณแม่ก็ได้เนาะไม่คลิปหน้ากับ
<laughs> สองแม่แชร์ประกัน
แชร์ประกันสวัสดีค่ะ